วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงค่ะ จะพบว่าเราอาจจะมีอาการของอาการซึมเศร้ากระวนกระวาย นอนไม่หลับนะคะ อาจจะมีความจำที่ไม่ดีค่ะ ฉะนั้นนะคะ คือเวลาที่คนที่เขาแบบบ่นกับเราว่า เอ้ย คือมีอาการนะ แต่ไปเจาะเลือดล่ะ แล้วมันไม่เจออะมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไม่ได้รับการรักษาถูกต้องไหมคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Tea House Cafe นะคะ ที่หัวดงมะไฟสกลนครนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นคาเฟ่ออกสไตล์น่ารักนะคะ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ให้เราได้ถ่ายรูปมากมาย ตามมาชมกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงค่ะ ภาวะของไทรอยด์ต่ำแฝงนะคะ พบว่านะคะเราจะพบระดับของฮอร์โมนไทรอยด์ที่ลดต่ำลง ร่วมกับมีอาการของตัวฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำ แต่ว่าผลแลบที่เราเจาะมาได้นะคะ จะพบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติค่ะ โดยสาเหตุนะคะจะพบว่าหนึ่งนะคะเกิดจากภาวะของตัวต่อมไทรอยด์เองนะคะ ที่เกิดการอักเสบจากภูมิคุ้มกันที่ทำลายตนเอง โดยช่วงแรกนะคะอาจจะพบว่าจะอยู่ในระดับของตัวฮอร์โมนไทรอยด์ที่เจาะได้นั้นอยู่ในเกณฑ์สูง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ มันจะลดลงต่ำในที่สุดค่ะ สอง เป็นภาวะนะคะที่เกิดจากการที่เรารักษาไทรอยด์เป็นพิษมาก่อนนะคะ เมื่อรักษานะคะ เราก็จะให้กินยาเพื่อลดระดับของตัวฮอร์โมนไทรอยด์ค่ะ เมื่อลดลงไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ระดับของฮอร์โมนไทรอยด์นั้นต่ำลงต่ำลงนั่นเองค่ะ สามนะคะ เป็นภาวะที่ตัวฮอร์โมนไทรอยด์นั้นนะคะ มาจับกับตัวรับของฮอร์โมนเพื่อที่จะออกฤทธิ์นะคะ แต่กลับพบว่านะคะ ตัวรับนะคะ ที่เป็นตัวที่จะให้ไทรอยด์ฮอร์โมนมาจับนั้น เขาไม่ออกฤทธิ์นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ร่างกายนั้นพบว่ามีฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำลงนะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะ เหมือนกับว่าเราเอาปลั๊กของเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะคะ มาเสียบเข้ากับตัวเต้าเสียบนะคะและพบว่าตัวเต้าเสียบนั้นนะคะ เกิดการไม่ทำงานขึ้นมา ดังนั้นนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องนั้นก็ไม่สามารถทำงานได้นั่นเองค่ะ ภาวะนี้นะคะ พบว่าเป็นภาวะของที่ตัวที่เป็นฮอร์โมนไทรอยด์ ที สี่ ที่ว่าไม่ออกฤทธิ์นั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ที่ออกฤทธิ์ได้ หรือที่เรียกว่า ที สาม นั่นเองค่ะ จะพบว่านะคะในข้อนี้นะคะจะมีสาเหตุที่เป็นข้อย่อยๆนะคะ ถึง หก ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการที่เรามีอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เรามีการเผาผลาญที่ลดลงด้วยค่ะ และข้อที่สองนะคะที่เป็นข้อย่อยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ โดยพบว่านะคะใครที่กินโปรตีนที่มากจนเกินไปนะคะ หรือว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้มีภาวะดังกล่าวนี้ รวมถึงนะคะหลายๆคนนะคะที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นก็ตามนะคะ หรือคนที่เริ่มเข้าสู่วัยกลางคนหรือวัยที่มีอายุเยอะแล้วก็ตาม ลองนึกย้อนกลับไปนะคะ สมัยที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ในบางคนนะคะ คือใช้วิธีการนะคะ อดอาหารเพื่อลดน้ำหนัก ซึ่งจะพบว่าร่างกายของเรานั้นนะคะ ก็จะชินกับการที่จะใช้ตัวฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ในการที่จะมาเผาผลาญอาหารได้ลดลง เรียกว่านะคะ ในตอนที่เราอดอาหารนั้นนะคะ จะมีการใช้ฮอร์โมนกลุ่มนี้ที่ลดลง ร่างกายก็จะเริ่มชินกับมันนะคะ เราก็จะค่อยๆเผาผลาญอยู่ในระยะนี้นะคะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ พบว่าเรากินอาหารเท่าเดิม แต่รู้สึกว่าน้ำหนักมากขึ้นนะคะ สาเหตุก็เป็นจากตรงนี้นั่นเองค่ะข้อที่สามนะคะ เกิดจากการที่เราขาดวิตามินและเกลือแร่นะคะ อย่างเช่นวิตามิน A และวิตามิน B นะคะ ซึ่งจะเป็นตัวที่ช่วยในการสังเคราะห์ของตัวไทรอยด์ค่ะ และบางครั้งนะคะ เราจะพบว่าเราขาดตัวสังกะสี และก็ไอโอดีนนะคะ อย่างเช่นเรามาอยู่อีสานนะคะ บางทีเราก็ต้องหาพวกอาหารทะเลทาน หรือว่าถ้าเราหาไม่ได้นะคะ ก็แนะนำว่าอาจจะทานพวกเกลือไอโอดีนเสริมนะคะ ส่วนสังกะสีนะคะ ลองไปดูในคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้พูดถึงคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ว่าอาหารมีอะไรบ้าง และถ้าเราหาไม่ได้นะคะ ก็แนะนำว่าต้องหาอาหารเสริมมาทานแล้วค่ะ ส่วนวิตามิน A และวิตามิน B นะคะ ก็อาจจะเป็นพวกผักผลไม้นะคะ ถ้าเราหามาทานไม่ได้นะคะ เราก็อาจจะต้องหาเป็นพวกวิตามินเสริมเช่นกันค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ถ้าเราเกิดทานยาบางชนิดนะคะ ก็อาจจะทำให้มีภาวะของตัวไทรอยด์ที่ต่ำเกินไปก็ได้ค่ะ อย่างเช่นนะคะ เรากินพวกยาคุมกำเนิด หรือในบางคนนะคะ จะกินยาพวกยาลดความดันกลุ่ม beta blocker นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าในคนที่เคยได้รับยาเคมีบำบัดมาก่อน สำหรับคนที่เป็นมะเร็งนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้มีภาวะเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้นะคะ ตั้งใจฟังดีๆค่ะ สำหรับคนนะคะที่อยู่ในยุคนี้นะคะ จะเป็นคนที่อยู่ในภาวะนะคะ ที่มีความเครียดค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ตัวนี้นะคะจะทำให้มีผลในการทำให้เราเกิดโรคต่อมหมวกไตล้านั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ลดต่ำลง ซึ่งอันนี้นะคะ เราจะพูดในคลิปก่อนๆมาแล้วนะคะ ก็อาจจะไปหาตามฟังได้อีกทีนึงนะคะ ซึ่งพบว่านะคะ การที่เรามีตัวฮอร์โมนของคอร์ติซอลที่ลดต่ำลงนั้นนะคะ ก็จะส่งผลให้ตัวฮอร์โมนไทรอยด์นั้นลดต่ำลงด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะทำให้มีไทรอยด์ที่ต่ำลงมากขึ้น จากการที่เราใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ของเรานั่นเอง ซึ่งพบว่าเป็นสาเหตุที่เจอบ่อยมากที่สุดเลยล่ะค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงสาเหตุข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่หกค่ะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับถ้าเราเป็นโรคเบาหวาน หรือว่าเรานะคะมีพิษโลหะหนักสะสมค่ะ และสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่มีประวัตินะคะ ไม่ว่าจะได้รับการฉายแสงหรือการผ่าตัดที่ตรงบริเวณแถวศีรษะแล้วก็ลำคอนะคะ อาจจะทำให้ไปโดนเข้ากับบริเวณของต่อมไทรอยด์แล้วมีผลทำให้ไทรอยด์นั้นลดต่ำลงได้นั่นเองค่ะ จริงๆแล้วนะคะจะพบว่าอาการของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะที่ต่ำนั้นนะคะ จะพบได้หลากหลายอาการมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะจะขอหยิบยกอาการที่พบบ่อยๆเลยค่ะ มาคุยให้เราฟังนิดนึงค่ะ ซึ่งจะพบว่ากลุ่มอาการนั้นนะคะ ขอแบ่งเป็น หก หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ คือเกี่ยวกับสมองนะคะ จะพบว่าเราอาจจะมีอาการของอาการซึมเศร้ากระวนกระวาย นอนไม่หลับนะคะ อาจจะมีความจำที่ไม่ดีค่ะสองนะคะ ก็คือจะเป็นสภาพของเราทั่วๆไปนะคะ จะพบว่านะคะ อย่างเวลาเราส่องกระจกนะ อาจจะเจอว่าเราอะรู้สึกว่าอ้วนขึ้นนะ น้ำหนักเราขึ้น หรือบางทีเราจะรู้สึกแบบเหนื่อยง่าย หรือบางครั้งนะคะ เราจะรู้สึกว่า เอ้ย ช่วงนี้เราทำไมรู้สึกแบบร้อนหรือหนาวแปลกๆ ทั้งๆที่อุณหภูมิก็ทั่วๆไปปกติแบบนี้ค่ะสามนะคะ ก็คือจะเป็นกลุ่มอาการที่เกี่ยวกับผิวหนังนะคะ อย่างเช่นเราจะพบว่าผิวเราอะรู้สึกแห้งมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผมนะคะ เราจะรู้สึกว่ามันทั้งแห้ง ทั้งบาง เราก็หยาบมากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ก็คือจะเกี่ยวกับใบหน้าของเรานะคะ เวลาที่เราดูในกระจกอีกทีนึงนะคะ เราจะเห็นว่ารู้สึกว่า เอ้ย ทำไมหน้าเราช่วงนี้มันบวมๆนะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบเหมือนเปลือกตาเราอะ มันก็บวมด้วยนะ ดูฉุๆแบบนี้ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ เป็นเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารค่ะ จะพบว่าส่วนใหญ่แล้วนะคะ ในกลุ่มอาการของฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ที่ต่ำนั้นจะเจอว่าเราท้องผูกค่ะ และข้อที่หกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะคะ จะพบว่าเรามักจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ รวมถึงข้อนะคะ และบางครั้งจะพบว่าเรามือสั่นค่ะ สำหรับการวินิจฉัยนะคะ เราจะดูที่อะไรเป็นหลักนั้นตามมาฟังต่อค่ะ จะพบว่านะคะหลายๆคนนะคะ จะไปเจาะเลือดไทรอยด์นะคะ แล้วพบว่าผลเลือดยังปกติ อันนั้นนะคะ หมายความว่าเราปกติหรือไม่ ต้องตอบว่าไม่นะคะ จริงๆแล้วนะคะ เราจะต้องดูที่อาการของตัวฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำเป็นหลักค่ะ ยังไงนะคะ ลองเปรียบเทียบนะคะ สมมุติว่านะคะ ค่าที่ปกติของเขานะคะ สมมุตินะคะ อยู่ที่ประมาณต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ไปเนี่ย แปลว่าต่ำเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์ปกติคือ หนึ่งหมื่น ไปจนถึง หนึ่งแสน อันนี้เรียกว่าปกติ นะคะ ถ้าเกิน หนึ่งแสน ขึ้นไปก็ถือว่าเออก็ดี ก็คือมีเยอะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ ไม่ต้องทำอะไรเลย ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ส่วนใหญ่แล้ว ตอนที่เรามีอายุที่ยังน้อยอยู่นะคะ อยู่ในช่วงวัยรุ่น ถ้าใครมีประมาณ หนึ่งแสน และอีกคนหนึ่งสมมุตินะคะ มีอยู่ที่ประมาณแค่ สามหมื่น ตอนวัยรุ่นเนาะ พอลดต่ำลงนะคะ ไต่ระดับลงมาคนนึงลงมาที่ประมาณ สองหมื่น ก็คือจาก สามหมื่น ลงมาเป็น สองหมื่น กับอีกคนนึงนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสน แล้วลงมาเป็น สองหมื่น คนไหนคะที่จะรู้สึกถึงความแบบ เฮ้ย เราขาดอะ เราแบบมีภาวะที่แบบขาดฮอร์โมนมากกว่ากัน ก็คือต้องบอกเลยว่า คือเป็นคนที่มีอยู่เยอะมากเป็นแสน แล้วลดลงมาเป็น สองหมื่น ไม่ใช่คนที่อยู่ที่ สามหมื่น แล้วลงมาเป็น สองหมื่น ถูกไหมคะ เพราะว่าตอนสมัยที่เขาเป็นวัยรุ่นน่ะ คือคนนั้นน่ะไปตั้งนู่นน่ะแสนนึงอะ แต่พอแบบแก่เหลืออยู่แค่ สองหมื่น เขาต้องรู้สึกเยอะกว่าคนที่แบบมีแค่ สามหมื่น แล้วลงมา สองหมื่น อยู่แล้วถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นนะคะ คือเวลาที่คนที่เขาแบบบ่นกับเราว่า เอ้ย คือมีอาการนะ แต่ไปเจาะเลือดล่ะ แล้วมันไม่เจออะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องไม่ได้รับการรักษาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นนะคะ ต้องบอกเลยว่าอาการที่เกิด จากฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำนั้น เราจะต้องดูตรงเนี้ยเป็นหลักเลยว่าคนไข้เขามีอาการอ่ะต้องได้รับการรักษานั่นเองค่ะ และมาถึงส่วนสุดท้ายนะคะ ในเรื่องของการรักษาค่ะ แนะนำนะคะว่าเราจะต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก่อนนะคะ ก็คือการใช้ชีวิตของเราอย่าให้มันเครียดมากจนเกินไปนะคะ และพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ กินอาหารที่ดีมีประโยชน์ หรือหาวิตามินและแร่ธาตุเสริมนะคะ ตามแต่สมควรค่ะ สำหรับในส่วนเรื่องของยานะคะ แนะนำว่าให้ปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อจะได้รับยาของตัวฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ ที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ สรุปแล้วนะคะ เราก็จะต้องรักษาไปตามอาการนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงที่อยู่ในวัย สี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ บางครั้งนะคะ เราอาจจะสับสนได้กับภาวะของตัววัยทองนะคะ เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันนี้จะเห็นว่าผู้หญิงนะคะ ที่อยู่ในวัยประมาณเนี้ย จะพบเจอวัยทองได้เร็วกว่าคนทั่วไป จากการใช้ชีวิตของเราที่หนักมากจนเกินไป หรือมีความเครียด หรือว่าทำงานแบบหนักหักโหมอะไรแบบนี้ค่ะ พออย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาดูแล้วว่าจริงๆแล้วนะคะ มันเกิดจากภาวะที่เรามีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนไทรอยด์ที่ต่ำ หรือว่าเกิดจากวัยทอง หรือว่าเป็นทั้งคู่นะคะ ดังนั้นอันนี้นะคะจะต้องให้แพทย์เขาร่วมประเมินร่วมด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้รับการรักษานะคะ ที่ตรงจุดมากที่สุด แล้วก็จะได้แก้อาการให้หมดไปนั่นเองค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบายค่ะ